บทบาทไทยในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีต่อกัมพูชา นอกจากแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาจะแสดงภาพความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในแง่มุมประวัติศาสตร์สงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ก็แสดงออกด้วยสำนวนภาษาและทัศนคติที่คล้ายคลึงกันก็คือภาพไทยพยายามเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชา และพยายามยึดครองดินแดนของกัมพูชาอีกด้วย ในแบบเรียนประวัติศาสตร์เหล่านี้จึงมักปรากฏคำว่า อิทธิพลอย่างแข็งกล้าของเสียมสยาม ใต้อำนาจสยาม สยามเอาดินแดนเขมร สยามตีเขมร หรือสยามยึดครองดินแดนเขมรเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์กัมพูชาในช่วงนี้ก็แสดงภาพความไม่พอใจของชาวกัมพูชาที่มีต่อประเทศเวียดนามที่รุกรานและแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชาเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ที่พระองค์เองสมเด็จพระนารายณ์รามา เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปรากฏในแบบเรียนประวัติศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาของกัมพูชาว่า สยามเอาดินแดนพระตะบองและเสียมราบ หรือเรียกเสียมเรียบ สยามขังพระองค์เองจนถึงปีคริสต์ศักราช 1794 จึงพระราชทานให้พระองค์เสด็จมาปกครองกัมพูชา ส่วนยมราชแบนสยามตั้งเป็นผู้ว่าการเขตของเขตพระตะบองและเสียมราบ หรือเสียมเรียบ ซึ่งสยามเอาเป็นของมัน แบบเรียนประวัติศาสตร์เขมรสำหรับชั้นมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาของตึงเงือ กล่าวถึงการที่ไทยได้เมืองพระตะบอง เสียมราบเสียมเรียบ ว่า ส่วนเจ้าเมืองเขตพระนครเสียมราบ ต้องตั้งอยู่ใต้อำนาจของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน ดังนี้เริ่มตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1795 มาเขตพระตะบองและเขตพระนครถูกสยามได้ไปโดยสันติวิธี เฉพาะการสูญเสียดินแดนนี้นักประวัติศาสตร์บางคนได้โจทย์ถามว่ามีความยินยอมพร้อมเพรียงสงบอะไรอย่างหนึ่ง ระหว่างพระมหากษัตริย์ทั้งสองด้วยหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นนี้เป็นรางวัลเฉพาะกษัตริย์สยามซึ่งได้รับรู้กษัตริย์เขมร แล้วยกให้ขึ้นเสวยราชย์หรืออย่างไร เขตนี้จึงตกอยู่ใต้อำนาจไทยมาจนถึงรัชกาลที่ 5 ราชพงศาวดารเขมรฉบับหนึ่งได้สนับสนุนเอกสารมีในคล้ายคลึงกับเอกสารสยามด้วย แต่ยอมถวายสำหรับแต่แผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าพระองค์เดียว แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาบางฉบับก็กล่าวว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะขุนนางเขมรเป็นขบฏมาเข้ากับฝ่ายไทย เช่น ในรัชกาลของพระองค์เอง 1794 ถึง 1796 แบนออกยายมราชแบนผู้แปล ได้กำกับเขตพระตะบองและมหานคร คือเขตเสียมราบ มนตรีแบนกบฏได้กราบทูลเสด็จสยามนามจุฬาโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้แปล ว่าข้าพระกรุณาปรารถนาอยากให้เขตพระตะบอง และเสียมราบติดไปกับแผ่นดินสยาม ถ้าพระองค์ไม่ขัดพระราชหฤทัยขอทรงส่งพระราชสาสน์พร้อมทั้งลายพระหัตถ์ด้วยถวายเสด็จองค์เอง เพราะโดยอานุภาพของพระองค์เสด็จกรุงกัมพูชาจะเกรงกลัว และพร้อมทั้งถวายเขตทั้งสองนี้มาแก่สยามอย่างแน่นอน เขตทั้งสองนี้ตกอยู่ในกำมือสยามในปี 1795 ในปีเดียวกันนั้นเองพระองค์เองได้เสด็จไปเมืองสยาม พระองค์เองก็มีบัณฑูรว่าขอให้พระเจ้าสยามเอาเขตทั้งสองนี้ แต่ในเวลาที่พระองค์เสด็จสยามยังมีพระชนอยู่ เมื่อสวรรคตไปต้องคืนให้เขมร เพียงแต่ล่วงมา1 ปีเสด็จสยามไม่ทันสวรรคต พระองค์เองก็สุคตไปก่อนในปี 1796 ดังนั้นแล้วพระตะบองและมหานครก็ถูกไทยหลอกลวงเอาตลอดไป บทบาทของไทยในรัชกาลสมเด็จพระอุทัยราชาพระองค์จันทร์ ปรากฏการกล่าวถึงในแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาสำหรับชั้นประถมศึกษาว่า สยามทำสิ่งต่างๆ ตามอำเภอใจ ในปีคริสต์ศักราช 1810 พระเจ้ากรุงสยามสวรรคต พระองค์จันทร์ทรงจัดให้พระอนุชาสองพระองค์คือ พระองค์สงวนและพระองค์อิ่มไปถวายบังคมพระบรมศพและพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเสวยราชย์ใหม่ เวลานั้นพระเจ้าสยามได้ตั้งพระองค์สงวนเป็นพระชัยเชษฐามหาอุปโยราช และพระองค์อิ่มเป็นพระศรีชัยเชษฐามหาอุปราช โดยไม่ได้ปรึกษากับพระเจ้าแผ่นดินเขมรเลย แล้วพระเจ้าสยามบัญชาให้เกณฑ์ราษฎรเขมรเอาไปรักษากรุงบางกอก หรือแม้แต่ในรัชกาลสมเด็จพระหริรักษรามาพระองค์ด้วง แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาก็กล่าวถึงเหตุการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชาว่า สยามได้ขอพระองค์ด้วงให้ลงนามสนธิสัญญาตัดเขตบลูไพรและทนเลเภาซึ่งสยามยึดครองได้แต่ครั้งก่อน พระบาทองค์ด้วงทรงมีพระดำรัสว่าข้าไม่ให้อะไรสยามไปทั้งหมด เพียงแต่สยามแข็งแกร่งเชี่ยวชาญสยามเก็บไว้ก่อนแต่เขตใด ซึ่งสยามยึดครองได้ตั้งแต่ก่อนแต่ก่อนนั้นในเมืองใดที่สยามยึดครองได้ สยามได้ใช้อุบายเย็นคือบั่นทอนภาษีอากรจากประชาราษฎร์แล้วนำกำไรเล็กน้อยไปประเทศของตน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภาพของไทยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในความรู้สึกของแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาค่อนข้างเสนอภาพในด้านลบ และมาเสนอแต่ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดจากการรุกรานและการเข้าไปยึดครองดินแดนกัมพูชาบางส่วนของไทย รวมทั้งการเกณฑ์เอาชาวเขมรของไทยเพื่อนำไปเป็นกำลังในการสร้างบ้านเมืองไทยเท่านั้น อย่างไรก็ดีในแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาเมื่อกล่าวถึงประเทศเวียดนามก็ปรากฏภาพเวียดนามผู้รุกรานกัมพูชาที่คล้ายคลึงกัน